เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่แล้วก็มีคนช่วยอยู่แค่เนี้แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ยยยยครับครับและถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลงะอ,อ,อยากรู้เนี่ยพวกเราจะทำยังไง คงลืมไปว่ามีอยู่แค่ในนิทานสุดท้ายก็โทษกันในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเลยๆถึงเวลาหลือยังที่พวกเราจะรู้จักคำว่า